สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ กับวันอังคารนะคะที่ 8 แล้วนะคะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เวลาทางช่องนะคะ มีข้อมูลดีๆนะคะ ข้อมูลเด็ดๆนะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะ เมื่อวานเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับลาวสตาร์ฮานอยฮานอย VIP แล้วก็ลาวมาแล้วนะคะ โอ้โห มาแล้วค่ะ ลาวมาแล้วจริงๆนะคะ ก็มาอะไรคะเมื่อวานโอ้โหสุดยอดมาเน้นๆนะคะ ยินดีด้วย นะคะ ใครได้ไม่ได้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะเนาะที่สำคัญไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะชื่นชอบคุณบูมสามารถกดติดตามได้ที่ BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ และแฟนเพจ Facebook นะคะ กดคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับหุ้นไทยนะคะ เราจะไปลงให้เป็นแนวทางนะคะ ใน Facebook นะคะ วันนี้ก่อนเข้าเรื่องกันเลยนะคะ น่าจะขาวๆหน่อยนะคะ วันนี้น่าจะขาวๆหน่อยไม่มีอะไรมากมายค่ะ พูดคุยเรื่อยเปื่อยไปนะคะนะ หน้าขาวปากแดงนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของช่องอยู่แล้วนะคะ ตัวจริงก็ขาวนะคะ <laughs> ไร้สาระไปเรื่อยนะคะ ความเขาแบบมีสาระไม่ค่อยมีนะคะ ช่องเรานะ ช่องที่ไร้สาระที่สุดนะคะ แต่ก็มีข้อมูลนะคะ ให้ท่านผู้ชมมากที่สุดก็ช่องนี้แหละนะสำหรับ แนวทางนะคะ เลขตัดรัฐบาลลงให้แล้วเนาะ มีอะไรอีกล่ะ ที่เราลงให้งวดนี้ก็มีออมสินมีธกสนะคะ เดี๋ยวเตรียมรับชมได้เลยนะคะ เราก็จะนำข้อมูลดีๆ มาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมแน่นอนเป็นแนวทางนะคะ วันนี้นะคะก่อนเข้าเรื่องเขาบอกว่าจงมีสตินะคะ ทุกครั้งนะคะ เมื่อเจอมรสุมชีวิต จงใช้ความคิด เมื่อเจอปัญหา จงชนะทุกสิ่งนะคะ เมื่อเจออุปสรรคใช่ไหมคะทั้งหมดด้วยปัญญานะคะใช่ไหมและจดจำนะคะไว้ว่าทุกปัญหาอย่าใช้อารมณ์นะคะ ทุกปัญหาต้องใช้สตินะคะ อารมณ์แก้ไขปัญหาไม่ได้นะคะ เราจะมาเสียใจทีหลังไม่ได้เลยนะ ต้องมีสติทุกครั้งนะคะ เขาเรียกว่า สติมาเหนือตลอดนะคะทำอะไรก็แล้วแต่อารมณ์นี่แป๊บๆนะคะ มาแป๊บๆก็ทำให้เราเสียยาวเลย <laughs> นะคะท่านผู้ชม อยู่กับเรานะคะ ไม่ต้องมีอะไรมากมายสายบุญนะคะ เราสายบุญกันอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้เราก็ ไม่ค่อยได้ไปทำบุญนะคะหนึ่งฝนตกนะคะ ฝนตกทุกวันจริงๆ ตกบ่อยมากนะคะ ตกดีจริงๆนะคะ ฝากพี่ๆนะคะทำบุญเผื่อพวกเราด้วยนะคะ วันนี้เรามาดูสิคะว่าเมื่อวานฮานอยนะคะ ฮานอย สักครู่นะคะ เดี๋ยวหาข้อมูลสักครู่นะ วันนี้เราจะมาพูดฮานอยฮานอยพิเศษฮานอย VIP นะคะแล้วก็ลาวสไตล์ท่านผู้ชมได้รับชมเพราะว่าช่องคุณบูมนะคะคุณบูมจะคิดเองนะคะเม็ดเดียวนะคะให้ท่านผู้ชมได้รับชมในช่องนู้นนะคะฮานอยพิเศษฮานอย VIP เม็ดเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะก็ไปรับชมได้พวกฮานอยพวกโค้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่นมากคุณบูมจะบอกให้แม่นมากจริงๆหนูหาข้อมูลลาวสตาร์เมื่อวานสตาร์นะคะ3ตัวบนออก751นะคะล่างออก20เมื่อวานหลุดเมื่อวานให้ฟันเบิ้ลนะไม่มานะมาเบิ้ลฮานอยพิเศษเฉยนะคะ เรามาดูกันต่อสิคะว่าวันนี้วันที่8นะคะกันยา2563นะคะเด่นนะคะลาวสตาร์เด่น7ลอง8เน้น75 78 73ลอง89 83 82กัน72 81 6 7 5 6 7 8 6 7 3ต่อกันด้วยนะคะไล่เรียงไปเลยเนาะฮานอยพิเศษต่อเลยนะคะแล้วไปฮานอยแล้วก็ฮานอย VIP สุดท้ายนะคะฮานอยพิเศษเมื่อวานออก799ล่างออก26นะคะก็เข้าวิ่งนะคะวิ่ง7มานะคะใส่วิ่งไม่ควรพลาดอย่างที่บอกสโลแกนเอวิ่งไว้ก่อนนะคะนะ สำหรับนอยพิเศษวันนี้นะคะได้เด่น7ลอง8เน้น73 72 76ลอง83 87 89กัน75 86 2 7 3 3 7 8 9 7 6นะคะช่วงที่บอกเลขคืออึดอัดมากเลยนะอยากพูดแต่ท่านผู้ชมบอกว่าอย่าพูดระหว่างพูดเลขไปด้วยนะเดี๋ยวพี่ๆจะงงใช่ไหมคะเนาะก็รับชมจนจบก็ขอบคุณมากๆนะคะพยายามจะแบบ อยากจะคุยมากเลยนะช่วงเวลาที่บอกเลขอึดอัดมาก <laughs> เหมือนแบบว่าเก็บกดอะท่านผู้ชมเคยเจอป่ะไม่เคยพบเจอใครนะคะก็คุยกับท่านผู้ชมนี่แหละท่านผู้ชมก็มีแบบเหมือนหนูได้คุยอาจจะพูดเยอะไปนิดนึงก็ต้องขออภัยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะอยู่บ้านคุยกันอยู่2คนนะคะคุยอยู่4คนดีกว่าลูกบ้าง2คนแล้วก็สามีนะคะแล้วก็ตัวหนูเองนะคะคุยกันโอ้ไม่มีอะไรจะคุยก็คุยกันเรื่องวนไปวนมาวนไปวนมานี่แหละค่ะแล้วก็ท่านผู้ชมนี่แหละที่เป็นหนึ่งนะคะในการพูดคุยกับพวกเรานะคะพวกเราเข้าไปตอบคอมเมนต์กดไลค์กดหัวใจให้ท่านผู้ชมนะคะนะ ฝากคอมเมนต์เยอะๆนะมาคุยกันได้เลย พวกเราพร้อมรับคุยกับท่านผู้ชมได้เสมอยกเว้นเรื่อง เงิน <laughs> นะคะก็สู้ๆต่อไปนะคะ วันนี้นะคะ ฮานอยนะเมื่อวานออกอะไรคะ3ตัวออก853เล่า52นะคะเข้าวิ่งแล้วนะสายวิ่ง นะสายวิ่ง8มานะคะโหยินดีด้วยนะคะ บอกให้เอวิ่งไว้ก่อนนะคะนะมันถ้าบอกว่าวิ่งอะไรเยอะจังเลยน้องเอ๋นะได้น้อยๆแต่ได้ตลอดได้น้อยๆแต่ได้ทุกวันนะคะ นะเราอย่าโลภมากหนูไม่เคย บอกให้ท่านผู้ชมโลภมากนะคะให้ท่านผู้ชมเล่นทุกๆวันเล่นอย่างมีสติแล้วก็ได้แล้วไม่ต้องมาแบ่งปันให้พวกเราได้แล้วมาคอมเมนต์พวกเราก็ดีใจแล้วนะคะเห็นพี่ๆได้กันพวกเราก็ดีใจแล้วสุขใดเท่าท่านผู้ชมจะได้เลขจากพวกเรานะสุขใดเท่าท่านผู้ชมนะคะจะได้ มีเงินมีทองใช้นะคะก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะวันที่8นะ พร้อมหรือยังคะวันที่8กันยานะคะเด่น0รอง9เน้น07 05 09ลอง98 92 95กัน08 91 109 809 298นะ ผ่านไปแล้วนะคะเร็วมากรวดเร็วมากเลยต่อกันด้วยฮานอยสุดท้ายและท้ายสุดคือฮานอย VIP นะคะที่ท่านผู้ชมรอคอยอยู่ใช่ไหมคะคะคะ <laughs> นั่นไงนั่นไงนั่นไงสาระมีแป๊บเดียวเริ่มไร้สาระอีกแล้วนะเราไปดูวันที่7นะคะผลออก7 5 6ล่าออก8 4จะไม่ฟันเบิ้ลใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราจะฟันปกตินะคะก็เขาเรียกว่าเมื่อวานเข้าไหมคะเข้าวิ่งรูท4มานะคะเจาะพลาด สายวิ่งสายรูทยินดีด้วยนะคะ4มานะเรามาดูที่8กันต่อนะคะ8เดือน9นะโอ้พรุ่งนี้วันที่9นะ วันดีนะวันมงคลเลยนะอ่ะเด่น8รอง9เน้น85 89 8 7ลอง 93 95 90 กัน 82 94 385 389 387นะคะสังเกตนะคะหลักร้อยกันไว้นะหลักร้อยและหลักสิบนะหนูได้อะไรนะคะแล้วก็สามารถลากได้เลยนะคะใส่ลากนะคะใส่ลากใส่วิ่งใส่รุดเอาที่สะดวกสบายเลยนะคะเอาที่สบายใจนะคะชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะชื่นชอบใครตามได้เลยนะชื่นชอบหนูชื่นชอบคุณบูมนะคะพวกเราก็ครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วนะคะก็ช่วย ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจคอมเมนต์เยอะๆนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ท่านผู้ชมนะคะมีความสุขการรับชมแล้วก็เฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ